เยี่ยนหยุนและอันเพ่ยหลิงมาถึงจวนสกุลเยี่ยนตอนปลายยามเซินเยี่ยนหูหยินกำลังรอพวกเขาอยู่ที่เรือนหลัก เมื่อเข้ามาข้างในก็เห็นว่าบนโต๊ะน้ำชา มีกระดาษที่จดฤกษ์มงคลและแผนที่ดวงดาวอยู่เต็มโต๊ะ สินแสบอกว่ามีฤกษ์มงคลอยู่สองวัน คือวันที่สามเดือนสี่กับวันที่สิบเดือนห้า แม่ว่าเดือนห้านานไป เช่นนั้นเอาเดือนสี่ดีหรือไม่ เดือนนี้คือเดือนสอง หากแต่งงานเดือนสี่ก็คืออีกสองเดือนต่อจากนี้ อันเพ่ยหลิงขมวดคิ้วเข้าหากันเล็กน้อยเมื่อคิดว่าต้องอาศัยอยู่ที่โรงเตี๊ยมอีกตั้งสองเดือน หรือนางจำเป็นต้องย้ายกลับบ้าน ท่านแม่มีที่เร็วกว่านี้ไหมขอรับ อันเพ่ยหลิงเหลือบมองคนถามหรือเขาจะเห็นสีหน้าลำบากใจของนางกันนะ จะว่ามีก็มีแต่มันอีกแค่เจ็ดวันเท่านั้น จัดงานไม่ทันแน่ เยี่ยนหูหยินตอบพร้อมส่ายหน้า แล้วถ้าจัดแค่งานเล็กๆแล้วขอรับ ก็น่าจะทำได้ แต่แม่อยากให้เพ่ยเอ๋อแต่งงานอย่างมีหน้ามีตา ข้าไม่คิดมากหรอกเจ้าค่ะ งานเล็กก็ดีไม่สิ้นเปลือง อันเพ่ยหลิงรีบโพล่งขึ้นมาจนเยี่ยนหูหยินมองกลับมาด้วยความแปลกใจ ทำไมจู่ๆแม่ก็รู้สึกว่าพวกเจ้าใจร้อนอยากจะแต่งงานขึ้นมา เปล่าขอรับ เปล่าเจ้าค่ะ เยี่ยนหูหยินรีตาเมื่อสองหนุ่มสาวตอบได้พร้อมเพรียงกันอย่างมีพิรุธ ช่างเถอะอยากแต่งกันเร็วๆแม่ก็ไม่ค้านอะไรอยู่แล้ว ดีซิอีกเพ่ยเอ๋อจะได้มาอยู่กับแม่เร็วขึ้น เยี่ยนหูหยินพูดพลางยิ้มก่อนจะเบิกตาโตตกใจเมื่อนึกถึงงานที่ล้นมือ พรุ่งนี้ต้องรีบเตรียมส่งสินสอดไปบ้านสกุลอัน ดูความใจร้อนของพวกเจ้าสิแม่จะต้องวุ่นวายถึงเพียงนี้ ลำบากท่านแม่แล้ว เยี่ยนหยุนกล่าวแต่ใบหน้ากลับไม่ได้มีความรู้สึกผิดแม้แต่น้อย อันเพ่ยหลิงพักอยู่ที่โรงเตี๊ยมโดยมีเยี่ยนหยุนพักอยู่ห้องด้านข้างจนถึงหนึ่งวันก่อนแต่งงาน นางจึงค่อยกลับบ้านเพื่อเตรียมตัวสำหรับงานแต่งในวันรุ่งขึ้น คราแรกที่เยี่ยนหูหยินตกลงเรื่องเลิกแต่งงานที่แสนกระชั้นชิดอันเหวินฝูตกใจเล็กน้อย แต่เขาไม่มีปัญหาอยู่แล้วขอเพียงบุตรสาวได้แต่งเข้าตระกูลเยี่ยนจะช้าหรือเร็วก็เหมือนกัน มีก็แต่เจิ้งเหมยซิ่วที่ร้อนรนจนนั่งไปติดเก้าอี้ กระนั้นก็ทำอะไรไม่ได้เมื่ออันเพ่ยหลิงไม่อยู่บ้านซึ่งสามีของนางก็ไม่คิดจะห้ามปรามซ้ำที่โรงน้ำชาอันผิงก็มีแต่คนของอันเพ่ยหลิงทำให้นางแทบไม่มีโอกาสได้เข้าใกล้หญิงสาวจนกระทั่งคืนนี้ แต่นางก็ยังคงทำอะไรไม่ได้เมื่อมีคนส่งองครักษ์ลับมาคอยเฝ้าอันเพ่ยหลิงเอาไว้ องครักษ์พวกนี้แอบอยู่ทั้งนอกบ้านในบ้านบนหลังคา เรียกว่าแทบจะยกโขยงกันมาเป็นกองทัพ นางไม่รู้ว่าอันเพ่ยหลิงไปจ้างพวกเขามาจากไหน แต่หญิงสาวผู้นี้มักจะรู้ทันแผนการของนางเสมอ แค่จัดการกับอันเพ่ยหลิงก็ทำให้นางปวดหัวแทบตาย แล้วนางยังต้องคอยปลอบวี่เอ๋อที่อาละวาดเกือบทั้งคืน สุดท้ายนางก็ได้แต่ต้องปล่อยอันเพ่ยหลิงไปอย่างน่าเสียดาย เช้าวันรุ่งขึ้นในฐานะมารดา เจิงเหมยซิ่วต้องเข้ามาดูแลการแต่งกายของเจ้าสาว ทว่าเมื่อมาถึงเรือนของอันเพ่ยหลิง หญิงสาวก็อยู่ในอาภรณ์เจ้าสาวสีแดงล้วน ผมถูกเกล้ามวยปักเครื่องประดับ ดวงหน้างดงามได้รับการประทินโฉมเรียบร้อยแล้ว อันเพ่ยหลิงที่เตรียมตัวพร้อมก่อนอันฮูหยินจะมา นั่งส่งยิ้มหวานให้มารดาเลี้ยงอยู่บนเตียง เจ้าแต่งตัวแล้วหรือ อันฮูหยินถามหางคิ้วกระตุกที โอกาสสุดท้ายที่นางจะได้เล่นงานอันเพ่ยหลิงหลุดลอยไปแล้ว หญิงสาวพยักหน้า ปิ่นระยะสีทองบนศีรษะขยับไหวตาม ข้าตื่นเต้นนอนไม่ค่อยหลับ จึงเรียกบ่าวมาช่วยแต่งกายตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง พวกนางทำงานได้ดียิ่งไม่ต้องลำบากคุณหญิงอีก ท่านกลับไปพักผ่อนเถอะ คำพูดนอบน้อมแต่แฝงด้วยการไล่อยู่ในที อันฮูหยินจึงสะบัดตัวเดินออกจากห้องไปด้วยอารมณ์ขุ่นมัว เมื่อคืนคุณหนูไม่ได้นอนทั้งคืน อยากจะงีบสักประเดี๋ยวไหมเจ้าคะ ยังมีเวลากว่าจะถึงฤกษ์รับตัวเจ้าสาว อันเพ่ยหลิงเลื่อนดวงตาที่เหนื่อยล้าแต่ถูกปกปิดไว้อย่างดีด้วยเครื่องสำอางไปที่สาวใช้คนสนิท พวกเราอดทนมาทั้งคืน ทนอีกนิดเถอะ เสี่ยวโม่ที่ใต้ตาดำคล้ำไม่แพ้ผู้เป็นนายพยักหน้ารับ นางนั่งเล่นหมากกับเจ้านายทั้งคืนเพื่อไม่ให้หลับ แม้จะรู้ดีว่ามีองครักษ์ลับของใต้เท้าเยี่ยนคอยคุ้มกันอยู่ แต่นายหญิงบอกว่าพวกนางจะประมาทไม่ได้ อย่างไรก็ต้องมีสติตลอดทั้งคืน ผ่านไปครู่ใหญ่ก็มีคนเรียกที่หน้าประตู อันเพ่ยหลิงถอนหายใจโล่งอก อีกไม่กี่อึดใจนางก็จะได้ออกจากบ้านสกุลอันเสียที เสี่ยวโม่นำผ้าคลุมหน้าสีแดงมาคลุมบนศีรษะของนายหญิง ปกติหน้าที่นี้ควรเป็นของญาติผู้ใหญ่ฝ่ายหญิง แต่อันเพ่ยหลิงไม่นับอันฮูหยินเป็นญาติ และนางไม่อยากให้ใครเข้ามาในห้องของนางอีก นางไม่ใช่คนถือตัวหรือเคร่งครัดในขนบธรรมเนียม ดังนั้นจึงขอให้สาวใช้คนสนิททำให้ได้อย่างสบายใจ เมื่อออกจากห้อง เสี่ยวโม่ช่วยจูงนางเดินไปจนถึงหน้าประตูบ้าน ระหว่างทางนางได้ยินเสียงอวยพรของคนในครอบครัวเป็นระยะ แม้งานแต่งงานจะเล็กและกระทันหัน แต่ท่านพ่อของนางก็ยังเชิญญาติๆมาได้จนเกือบครบ นางไม่ได้ยินเสียงของท่านพ่อ แต่นางรับรู้ได้ว่าเขาเดินตามหลังอยู่ไม่ห่าง ซึ่งก็สมกับเป็นท่านพ่อดี วันนี้จะเป็นวันแรกที่นางไม่ใช่คนของสกุลอันอีกต่อไปแล้ว เพราะว่านางไม่มีความรู้สึกอะไรอาวรณ์สักนิด มีแต่ความโล่งใจและตื่นเต้นพองโตอยู่ในอก อันเพ่ยหลิงเห็นเพียงเท้าของเยี่ยนหยุน ตอนที่เขาเดินมาเพื่อช่วยพยุงนางขึ้นเกี้ยวเจ้าสาว นางไม่เห็นหน้าเขา แต่เดาว่าวันนี้เขาก็คงจะหล่อเหลาสง่างามดังเช่นทุกวัน ขบวนเจ้าสาวเดินทางไปไม่นานก็ถึงจวนสกุลเยี่ยน เยี่ยนหยุนจูงมือเจ้าสาวเข้าจวนด้วยความระมัดระวังจนมาถึงเรือนหลักที่ประดับประดาด้วยผ้ามงคลสีแดงและอักษรมงคลคู่ ฝีเท้าที่มักก้าวเดินอย่างเร็วรี่บัดนี้ผ่อนลงเพื่อไม่ให้คนข้างกายสะดุดล้ม อันเพ่ยหลิงรู้สึกเหมือนร่างกายเบาหวิวยามทำพิธีกราบไหว้ฟ้าดิน จนเมื่อบ่าวสาวคำนับกันและกันเสร็จเยี่ยนหยุนก็ยื่นมือออกมาช่วยพยุงนางลุกขึ้น นางจำไม่ค่อยได้ว่าเขาพานางมาถึงห้องหออย่างไร หรือตอนไหน รู้ตัวอีกทีตัวเองก็นั่งอยู่บนเตียงที่ปูด้วยผ้าสีแดง จำได้เพียงว่ามือหนาอบอุ่นของเขากุมมือนางไว้ตลอดทาง คุณหนู เสียงของเสี่ยวโม่ทำให้คนเป็นเจ้าสาวกลับมาได้สติ อันเพ่ยหลิงเลิกผ้าคลุมศีรษะออกมองสาวใช้ด้วยความมึนงง ทุกคนออกไปกันหมดแล้วเหรอ นางคงจะตื่นเต้นเกินไปจนไม่รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นรอบกายเป็นแน่ คุณหนูไม่รอให้ใต้เท้าเยี่ยนมาเปิดผ้าคลุมหน้าหรือเจ้าคะ เสี่ยวโม่ถามเมื่อเห็นคุณหนูของนางดึงผ้าคลุมสีแดงออกจากศีรษะ คงอีกนานกว่าเขาจะกลับมา อีกอย่างข้าคิดว่าเขาคงไม่ถือหากข้าจะถอดออกก่อน อันเพ่ยหลิงไม่เพียงถอดผ้าคลุมศีรษะออกยังให้เสี่ยวโม่แกะเครื่องหัวของนางออกด้วยเช่นกัน พอแก้มวยผมเสร็จนางก็รู้สึกเบาหัวขึ้นมาฉับพลัน ค่อยยังชั่ว ข้านึกว่าคอจะหักเสียแล้ว พูดไปก็นวดต้นคอไป เสี่ยวโม่เหลือชุดให้ข้าเสร็จแล้วเราจะได้กินข้าวกัน อันเพ่อหลิงไม่คิดจะรอเจ้าบ่าวอย่างที่พูด หลังนางเปลี่ยนเป็นชุดนอนสีแดงกินข้าวกับสาวใช้คนสนิทจนอิ่มแปร่นางก็ล้มกายลงบนเตียง หลับไปในทันทีที่หัวถึงหมอน เสี่ยวโม่มองนายหญิงด้วยความเลิกลักครู่หนึ่งสุดท้ายก็เดินไปนั่งรออยู่ที่โต๊ะน้ำชาไม่ช้าก็ผล็อยหลับไปเช่นกัน เยี่ยนหยุนกลับเข้าห้องหออีกทีก็พบว่าทั้งเจ้าสาวและบ่าวของนางหลับไปแล้วทั้งคู่ ชายหนุ่มหลุดยิ้มเอ็นดู สงสัยเขาต้องปล่อยให้พวกนางรอนานจนเกินไปกว่าเขาจะปลีกตัวออกมาจากงานเลี้ยงได้ก็ใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วยาม ใต้เท้ามาแล้วเหรอเจ้าคะ เสี่ยวโม่ที่งัวเงียตื่นขึ้นมาถามพร้อมขยี้ตา อืม เจ้ากลับไปพักผ่อนที่ห้องได้แล้ว เจ้าค่ะ นางตอบงึมงำย่อกายคารวะจากนั้นก็รีบเดินออกไปจากห้องไม่อยากรบกวนเวลาของบ่าวสาว เย็นหยุนล้างหน้าและเปลี่ยนอาภรณ์ของตนเองจากนั้นก็เดินไปหยุดอยู่ที่เตียง อันเพ่ยหลิงค่อยๆลืมตาตื่นเพราะเสียงที่เกิดจากเขาเมื่อครู่ เจ้าเปลี่ยนชุดหลับไปแล้วหรือ เจ้าสาวที่ยังไม่ตื่นดีมองหน้าเขาด้วยความฉงนก่อนจะผงกศีรษะกล่าวว่า ขอโทษด้วยเจ้าค่ะข้าไม่รู้ว่าท่านถือ เช่นนั้นทำใหม่ได้หรือไม่เจ้าคะ ว่าแล้วแขนเรียวเล็กก็ยื่นไปหยิบผ้าคลุมศีรษะที่วางพาดอยู่บนหัวเตียงนำมาคลุมศีรษะตนจนมิด เยี่ยนหยุนยกยิ้มมุมปาก เขาไม่ได้ถือแค่ถามไปเช่นนั้นแต่เมื่อนางตื่นขึ้นมาคลุมศีรษะให้เขาใหม่เขาก็คิดว่าจะเล่นตามน้ำไป ข้าไม่มีคันชั่ง อันเพ่ยหลิงเลิกชายผ้าคลุมขึ้นมาเหนือดวงตาเล็กน้อย มืออีกข้างก็ชี้ไปที่โต๊ะทรงสูงที่ข้างเตียง อยู่ตรงนั้นเจ้าค่ะ แล้วนางก็ปิดผ้าคลุมลงอีกครั้ง เยี่ยนหยุนเดินไปสองก้าวก็ถึงโต๊ะเขาหยิบคันชั่งเดินกลับมาที่เตียง จากนั้นก็ใช้มันสอดเข้าใต้ผ้าคลุมสีแดงสดเลิกผ้าออกจากศีรษะของเจ้าสาวคนงามอย่างเชื่องช้า นางยิ้มน้อยๆส่งให้ดวงตาที่ดูงัวเงียเปิดปรือเพียงครึ่งดูราวกับหญิงสาวที่กำลังเมาไม้จากสุรา เย้ายวนยิ่ง หัวใจของเยี่ยนหยุนพลันเต้นรัวเร็วความรุ่มร้อนแล่นจากศีรษะลงปลายเท้าแล้วแล่นกลับขึ้นมาสุมอยู่กลางอกเขา เขาวางผ้าคลุมและคันชักลงบนโต๊ะตัวเดิมก่อนจะนั่งลงข้างหญิงสาว นอนกันเลยไหมเจ้าคะ ไม่พูดเปล่านางยังขยับตัวเข้าไปด้านในเตียงแล้วตบมือลงบนฟูกฝั่งด้านนอก เยี่ยนหยุนชะงักลมหายใจหยุดไปชั่วขณะ นางกำลังพัดไฟในร่างเขาให้โหมขึ้นอีกอย่างนั้นหรือ ให้ข้านอนบนเตียงหรือ ตอนแรกเขาคิดจะนอนที่ตั่งไม้ตัวเล็กข้างหน้าต่างแต่นางกลับส่งสัญญาณประหลาดนี้มาให้เขา หรือนางคิดจะทำให้ถูกต้องตามประเพณี ทุกขั้นตอน เขาเป็นบุรุษต่อให้อันเพ่ยหลิงไม่ใช่หญิงในดวงใจเขา แต่เมื่อหญิงงามหยิบยื่นไมตรีซ้ำหญิงงามนางนั้นยังเป็นภรรยาของเขาเหตุใดเขาต้องปฏิเสธ เจ้าค่ะ นางตอบพร้อมยิ้มกว้างจากนั้นก็ล้มตัวลงนอนเยียนหยุนไม่รอช้านอนลงข้างกายนางทว่าก่อนที่เขาจะพลิกกายเข้าหาร่างอรชรที่หอมรัญจวนนั่น อันเพ่ยหลิงก็เอ่ยในสิ่งที่ทำให้ลมหายใจของเขาสะดุด ไฟที่กำลังลุกโชนในร่างพลันถูกน้ำถังใหญ่สาดใส่จนมอดดับ ข้ารู้ว่าท่านจะไม่ทำอะไรข้าเพราะท่านบอกเองว่าไม่ได้รักข้า ข้าเชื่อใจท่านนะเจ้าค่ะ ราตรีสวัสดิ์ใต้เท้าเยี่ยน